ดีครับ สวัสดีครับเซียนเตี้ยครับผม
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ะ
ครับผม
มามาตามนัดเนาะหลังจากที่นัดกันไว้นะครับ
ค่ะ บ่ทันได้มาจักเที่ยเนาะ
ก็มารอบแรกนะครับ
อืม
ผมที่มาร่วมแสดงความดีใจนะเซียนเตี้ยเนาะ
ครับ
จ้ะ แต่มื้อพู้นเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ชุดอ่าสองปี หลุดแค่สองงวด ชุดนี้เนาะโอ้แม่นแม่นเนาะ
โอ้เขาเนาะ
เซียนเตี้ยเนาะไอชุดเลขติดใช่ไหมชุดนั้นนะครับ
อืม
ชุดสี่หาง
ครับ
เนาะชุดสี่หาง
ครับชุดสี่หางนี่ก็มันเป็นแนวทางเลย
ครับ
สี่หางนี่คนบ่เคยเล่นก็หาตัวใส่มันก็มีโอกาสถูกหลายนะครับ
โอ
บางคน้ก็เป็นปีก็บ่ถูกเลขเนาะ
ครับผม
ก็ ก็เคยมีเดะเขาเจ้าเว้าสู่ฟัง
เขาว่ายังไงครับ
ซื้อเลขเป็นปีบ่ถูกเลขจักเที่ยเลย
เออ
อ้อ
เพราะว่าเราบ่รู้วิธีซื้อนะครับ
เฮ็ดจั่งใด
ครับ
อันนี้เราก็แนะนำไปแล้ว ไอ้สี่ตัวนี่จั่งใดก็ต้องโดนนะครับ แต่ว่าก็
ต้อง ต้องมาสักตัว
ครับผมต้องมานะครับ เราหาตัวใส่เอาโอกาสถูกมันก็สูง
ครับ
นะครับ แต่ว่าอันชุดสี่ตัวนี้ มันอาจสิเป็นความลับแหน่จักหน่อยเนาะ
อ
เพราะ
ให้เป็นความลับแหน่จักหน่อย
ืม
เพราะเผลอหลุดมารอบนึงแล้ว
ว่าครับผม ครับ แต่ว่าคันอยากได้ก็เบิ่งเอาในช่อง
กลับกลับไปดูย้อนหลังเนาะเซียนเตี้ยเนาะ
ก็ ครับผม เบิ่งเอาในช่องบ่บ่บ่เบิ่งย้อนหลังก็ได้ครับถ้าเอาในช่องนี่ก็ได้ครับ
ครับ
เบิ่งเอาว่าสิมีตัวใดตัวใดนะ
เออเซียนเตี้ยนี่คือมีทุกสูตรนะครับผม
ครับผม
อยากรู้อะไร
อืมมีรู้ว่า
มันอยู่ที่ว่าจะบอกหรือไม่บอกแค่นั้นเนาะ
เรื่องเลขครับ
อืม เฮ็ดเป็นหมดเนาะ
เรื่องเลขหลับตาเขียนก็ได้
โอ้
ครับ
ก็คือว่าแม่นแม่นทั้งรัฐบาล
แม่นแม่นแม่น
ทั้งต่างประเทศก็แม่นใช่ไหมครับ
แม่นแม่นแม่นก็เลยคิดค้นออกมา
อืม
เลขวิ่งออกมา ยากนำเลขวิ่ง คิดคิดแล้วคิดอีก เร่งตั้งแต่มื้อพู้นแล้ว มื้อมื้อมา
ครับ
มื้อหวยออกก็เลยทำว่าให้ดีที่สุดสำหรับเลขวิ่งงวดนี้ ให้งามกว่างวดว่างหนึ่งนั่นพร้อม เลขวิ่งนะครับ ให้งามพร้อม
ครับ ก่อนก่อนที่เราจะไปฟังดูเลขวิ่งกันก็คืออยากจะถามเซียนเตี้ยนะงวดนี้ฝันหรือยังครับผม ฝันก็แม่นนะสำหรับเซียนเตี้ยเนี่ยครับ
ฝัน อืม ฝันเลขเลขฝันนี่ก็ฝันฝันนั่นอยู่ครับผมก็ก็สิยังบ่ทันได้ตีเป็นเลขคักครับผม
ฝันฝันว่ายังไงครับเซียนครับ
มันก็ฝัน มันก็ฝันแล้วก็มันก็ลืมๆไปแหน่จั่งซี้นะ มันก็จำบ่ได้แต่ว่ารู้รู้ตัวอยู่ว่าฝันดีอะ
อ๋อ ฝันดีอยู่
ครับผม
ครับ ก็เลยยังไม่มั่นใจ
ก็ยังบ่ทันมั่นใจนะครับ
ครับ วันนี้ก็มีเลขวิ่ง
ครับผม
ฝาก FC เนาะ
อะ วิ่งตัวใด
ครับผม
ครับ
น้อค่ะเซียน
อ่า
เลขวิ่งงวดนี้ก็เฮ็ด เฮ็ดมาแล้ว
วิ่งตัวไหนครับงวดนี้
ก็ได้
อันนี้เลยค่ะ
ได้เจ็ดกับเก้า
เจ็ดกับเก้า
เจ็ดกับเก้า
นะครับ
อ๋อเลขวิ่ง
เบิกทรัพย์เขียนก็ได้ครับเจ็ดกับเก้า
อ่าเบิกทรัพย์เขียนก็ได้อ่าเขียนเอง
เจ็ดกับเก้า
ไอ้
เจ็ดกับเก้าวิ่งนะครับ
ครับผม
อืม
วิ่งเจ็ดกับเก้าถือว่าเป็นเลขที่สูงนะครับ
ครับ
ค่อนข้างสูงเลย
งวดวันที่สิบหกธันวาคมนี่เนาะสองห้าหกเจ็ดวิ่งวิ่งเจ็ดกับเก้า
แต่ว่าเป็น วิ่งเจ็ดกับเก้าครับผม
วิ่งเจ็ดกับ
ถึงแม้สิเป็นเลขที่สูงก็เป็นเลขที่งามครับ เป็นเลขคี่นะครับ เลขส่วนมากมันสิไปทางคี่หลายนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นคิดออกมางามครับผม
อืม เลขนี้งามเนาะเจ็ดกับเก้าเนาะ
บ่คือ ครับผมบ่คือบ่คือเลขผู้อื่นผมไปเบิ่งแล้ว
ครับ
ไปคนละทางกับผมเลยผมก็ไปสวนทางกันเลยของผมเจ็ดกับเก้า
อื
เลขค่อนข้างสูง
ม
ครับ
แต่ว่ามาแน่นอนครับ มาแน่นอนงวดนี้
โอกาสมาด้วยกันมีไหมครับเซียนครับ
เลขตัวนี้โอกาสมานำกันคือตัวตัวอันก่อนหมู่เลยครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
มีด้วยใช่ไหม
เขาเขา คือคือผมบ่จับใส่กันครับ ผมให้มันเป็นเลขวิ่งไปเลยครับ ผมผมก็หาคู่ใส่ให้
แต่ แต่โอกาสมี
โอกาสมีก็ก็มีคือกันครับเก้าเจ็ดตอนปลายปีต้นปี
ครับ
มีเก้าเจ็ดแน่นอนปลายปีต้นปีนะครับแต่ว่าสิเป็นงวดใดก็บ่รู้จัก
ครับผม
เลขวิ่งก็เคยมานำกันอยู่ดอกโดนๆเที่ยหนึ่งสองตัวมาตัวออกใส่กันเลยครับผม
วิ่งเจ็ดกับเก้าเคยมาบ่ค่ะเจ็ดเก้าจังซี่
เคยมาครับผม
อื
เคยมาเลขวิ่งสองตัวนี่ก็คือออกใส่กันเลย
ม บนด้วยล่างจ้ะ
ลางเทื่องวดนี้นะหนักไปทางบนนะครับผมงดเลขล่างเลยครับ
เน้น
งวดนี้
เน้นบน
ครับผมทั้งเบิดนี่เป็นเลขล่างเลยจัดชุดให้เป็นบน เพราะว่าผมทำเลขออกมาแล้ว ออกมาเลขได้งามปุ๊บมาเช็กอีกทีหลังว่าบ่เป็นล่างเลยครับ
มันสิขึ้นบน
เป็นล่างได้แค่สองตัว
เจ็ดกับเก้า
เป็นเป็นล่างได้หลักเก็ตนี่ก็คือเป็นบนหมดเลย
เป็นบน
บ่ต้องซื้อล่างนะครับ
แต่แต่เก้านี่คือเป็นล่างเหรอครับ
หลักเก็ต เก้าเป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าก็สิมีอยู่เก้าหกกับเก้าสี่เป็นล่างแล้วก็เป็นบนได้พร้อม
อืม
อื
แต่ว่าผมแนะนำให้ซื้อบนหมดเลยครับบ่ต้องซื้อล่าง
ม ครับ
เก้าหกเก้าสี่
ครับผมเอาเฮาเฮาเฮาจับคู่นะครับผม
เอาแล้วแล้วทีนี้จับคู่ อ่ะจับคู่มีตัวไหนบ้างครับเซียนครับ
ก็หนึ่งเจ็ดครับผม
หนึ่งเจ็ดอันนี้บนเนาะ
ครับผมบนเลยครับ
ครับผม
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
แล้วก็เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
แล้วก็ไอ้เจ็ดหกนะครับ
เจ็ดหก
ครับผมตามสูตรครับผม
ตามสูตรเนาะ
ครับ ครับผม อันนี้คือกลับให้เราบ่ต้องกลับนะครับ
ไม่ต้องกลับใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นบนบ่ต้องกลับ ครับผมกลับให้แล้วครับแทนที่สิเป็นเจ็ดหนึ่งแม่นบ่ครับ
ครับ
แต่ว่าผมสิเป็นหนึ่งเจ็ดนะครับ
ไม่ต้องกลับ
ครับผมบ้านหลักเก้า
อันนี้คือบน เก้านี่บนหรือล่างครับ บนล่าง
เก้านี่ก็บนคือกันครับ
อ่าโอเคครับ แต่ก็มีสิทธิ์มาล่างได้
มาล่างอยู่สองตัว
โอเคครับ
มีโอกาสมาล่างอยู่สองตัวก็คือ <coughs> เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
บนล่างบ่นี่ค่ะ
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าหก
เก้าหก
นะครับ ทั้งบนนี่เป็นบนนะครับ
บน
บน
ชุดนี้นะครับ เป็นบน แต่ว่าสิเป็นล่างได้มีอยู่สองคู่
ครับ ตัวไหนครับ
เป็นล่างก็คือเก้าหกกับเก้าสี่
เก้าหกกับเก้าสี่สามารถ
มีสิทธิ์เป็นได้บนล่างครับเก้าหกเก้าสี่
บนล่าง
บนล่าง
ครับผม บ่ต้องกลับผมกลับกลับให้เรียบร้อยแล้ว
คือมัน มันเด่นมาเจ็ดกับเก้างวดนี้เนาะ
ครับผม ครับผม นอกจากนั้นบนหมดเลยครับ
ค่ะเลขวิ่งคือเจ็ดกับเก้า
พอเฮ็ดออกแล้วมันมันมันบ่ออกล่าง
ครับ
มันออกบน
อ๋อมีซ้ำนี่เห็นบ่คะบัดนี้สูตรสามตัวจั่งซี้บ่ได้จับบ่คะเซียน
สูตรสามตัวนี่มีเด้อบัดเพราะว่า มันเป็นเลขบนเด้
ครับ
จ้า
เลขสามสามตัวนี่แนะนำเลยว่าเลขสองตัวซะก่อนเนาะ
ครับผม
จ้าเดี๋ยวสามตัวคัดทีหลังเนาะใกล้ๆ
เอา
ครับผม
มื้อเนาะ
อืม
เอา
เซียนเนาะ
ใกล้ๆมือ
ชัวร์ๆก่อนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาตามชุดสามตัวใช่ไหมครับ
ก็คือหนึ่งเจ็ดครับผม
เด่นใช่ไหมครับ
ตัวเด่นเลยครับหนึ่งเจ็ด
เด่นคือหนึ่งเจ็ดเด่น เด่นคือหนึ่งเจ็ดวงกลมเลยเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
ครับผม
วงกลมเลยครับผม
ครับตัวไหนอีกครับ
จั่งใดจั่งว่าหนึ่งเจ็ดค่ะ
หนึ่งเจ็ดนี่น่าสิเป็น
เด่นในสูตรบ่
น่าสิเป็นครับผม ผมเด่นให้ตัวเดียวครับ
หนึ่งเจ็ดตัวเดียว
ครับผม
โอ้โหเด่นเด่นๆเลยเนาะเซียนเนาะ
เด่นให้ตัวเดียวเลย
บนไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับครับเจ็ดหนึ่งบ่ต้องไปซื้อครับผมคันออก นี่ก็ออกคือออกหนึ่งเจ็ด
ครับ
หนึ่งเจ็ดเอ้าเจ็ดหนึ่งบ่ต้องกลับ
แล้วก็ บ่บ่ต้องกลับผม
ป๊าด
คือเลขสามตัวก็มือรอบหลังเนาะ
ครับผม
จ้า
เพราะว่ามีแล้วตอนนี้เลขสามตัวมีแล้ว
โอ้
มีในใจแล้วใช่ไหม
ครับผม มีมีแล้ว
เข้าดู๋บ่ค่ะสามตัวนี่
เขาถ้าถ้าออกหนึ่งเจ็ดก็แต่มันเป็นสองอันเดะ
ครับ
หือ
มันสิมีแล้วก็ อันก็หนึ่งเจ็ดคือกัน แต่ว่าก็หลักร้อยมันน่ะมีอยู่สองตัว
หลักร้อยมันสิเปลี่ยนอ๋อหลัก
มีอยู่สองตัวอะนะ
หลักร้อยสิบ่คือกัน
หลักร้อย อันหนึ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวบอกทีหลังนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ครับ
เออเดี๋ยวเก่ง
บอกทีหลังเนาะ
ครับผม
ก่อนเนาะเก่งชัวร์ๆก่อน
ใจ
ครับผม อันนี้ซัวเรียบร้อยแล้วครับผมสิบอกทีหลังใจเย็นๆก่อน
ให้ FC ใจเย็นๆก่อนพิมพ์รอพิมพ์รอไว้เนาะเซียนเนาะ
ครับผม เพราะว่าคันเราซื้อสามตัวสองตัวนี่ออกหนึ่งเจ็ดสามตัวถูกเลยครับ
ก็คือว่าเดี๋ยวให้เซียนเตี้ยไปหาหยิบลอตเตอรี่ก่อนนะเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
ค่ะ ชุดสามตัวนี่เซียนเตี้ยสิมั่นใจแม่นบ่ค่ะงวดนี้
เออหาต้นทุนก่อน ครับผม
โอ้มีความมั่นใจเป็นพิเศษติ
อืม
มีความมั่นใจเป็นพิเศษ
ครับผม
ค่ะ คือเพิ่นคิดคิดแล้วว่าสิมา แต่ว่าทั้งหมดนี่คือสูตรคำนวณ
ส่วน ครับผม
สมัยแต่กี้ยินข่าวว่าถูกจนได้ซื้อรถแม่นบ่ค่ะมอเตอร์ไซค์เลยบ่
แต่ก่อนนี่ก็มีมาเรื่อยๆอยู่นะครับผม ช่วงนี้ลางเที่ยก็ดื่มหนักหรือหยังก็
อืม
ไปไกลหน่อย
แต่ว่าผมชอบ ผมชอบไอ้ชุดสองปีเนี่ยครับ
ทรัพยากรก็หมด
ชุดสองปีหลุดสองงวดนี่แหละครับผม
ชอบสุดนี่ติ
โอ้โหแม่นนะ
มันก็
เพราะว่าได้มาสัมผัสดูสี่งวดแล้วคือเข้าทั้งสี่เลยครับผม
ครับผม เราก็สัมผัสไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้สองตัวบ่ค่ะ
ใช่ เลขติดเนาะ
ผมคิดว่ามีโอกาสถูกเลขหลายเดะ อย่างโอปอนี่ก็มีโอกาสถูก
อื
ถูกดู๋เดะครับ
ครับ
มเป็นบ่ค่ะ
ครับผม มีโอกาสถูกดู๋เราก็หาเลขวิ่งไปใส่เอา คันบ่มักเลขผม
อืม
เลขวิ่ง ถ้ามักของผมก็จัดของผมใส่ก็เรียบร้อย
อืม ผมมักเก้านี่แหละครับผม มันตรงที่ผมไปเจอหลาย
อืม ครับ
ๆ อาจารย์เนาะเก้าเนี่ยแหละครับมานี่
อานั่นล่ะนี่ล่ะ นี่ล่ะที่ว่าไปดู๋เท่าใดแฮ่งได้หลาย
ครับ
เลขหม้องใดหม้องใด
อันไหนมันตรงกันเนาะ
ตรงกัน อาจารย์แต่ละอาจารย์คนเก่งๆเขามา
ครับ
หากันเขาก็ถ้าตรงกันคืออย่างของผมกับอาจารย์นี่ถ้าตรงกันนี่โอ๊ยงามเลาโทรมาหาตลอดเดะอาจารย์อยู่อยู่ร้อยเอ็ด
ครับ
เพิ่นก็เพิ่นก็ให้เลขมาอยู่แต่ว่าก็ถือว่างาม
งามใช่ไหมครับ
งามแต่ว่าก็สิปล่อยมื้อหลังเพราะว่าอาจารย์เพิ่นไล่ซื้อเอาอย่างหลายแล้ว
อืมสามตัวเนาะอ่ะเซียนเตี้ยยกให้ FC ดูหน่อยครับผม เอาใครอยาก
อันนี้นะครับเป็นเป็นงวดวันที่
มีสูตร
16ธันวานะ67ครับผม
ครับ นี่นะครับผมเอาใครอยากจะทักหาเซียนเตี้ยก็ทักหาได้นะครับ
ครับผม
ใครอยากมาแบ่งปันสูตรมามาคุยกันเก่งสูตรด้วยกันก็
ครับผม ครับผม ถามกันคุยถาม
ทักหาเนาะ
โทรมาถาม
เซียน
ค่ะ FC โทรหาหลายอยู่
เอาก็
ครับ รับสายไหมเลยเนาะเซียน
มื้อหนึ่งผมปิดเครื่อง ผมสินอน
เออ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
ต้องได้ปิดเครื่องนี่แม่นบ่
ต้องได้ปิดเครื่องลูก
ต้องได้ปิดเครื่องเลย
เพราะว่าเวลานอนคันเสียงโทรศัพท์มาก็ต้องตื่นมาครับผมปิดเครื่องเลย
อย่าเกิน อย่าเกินสองทุ่มเนาะเซียนเนาะ
ผมว่าประมาณนั้น
ครับอย่าเกินสองทุ่มนะครับผม
นะครับผม ครับผม
ลองโทรหาเซียนดูนะครับเผื่อสนใจแนวทางยังไง
ถ้า ถ้าถ้าโทรไปแล้วลางเที่ยติดแต่ผมบ่ได้รับแสดงว่าผมชาร์จแบตไว้แล้วผมบ่อยู่
ครับผม
อืม
เอาก็เป็นแนวทาง
สะดวกรับสายจักโมงจ้า
คือ ประมาณจัก4โมงแลง5โมงแลง6โมงแลงทุ่มหนึ่ง
อืมกลางวันนี่ไปไสน้อ
ครับผมอืม
กลางวันก็ต้องยามเช้าครับผม
อืมแต่เช้าเลยเนาะ
ยามเช้าช่วงรอใส่บาตรฮอด8โมงซุมอื่นผมก็สิไป หาปูหาปลาหาหยังไป
ครับ ถ้าสมมุติว่าโทรมาไม่ติดอย่างนี้แสดงว่าชาร์จแบตไว้เนาะ
นะครับ ผมชาร์จแบตไว้นะครับ แต่ผมบอก
ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อยากรับ
บ่แม่นว่าบ่รับ ครับผมรับทุกคนครับผม
ครับ รับทุกคนนะครับ ก็
ลางเที่ยก็ไปหากินหาอยากเนาะเซียน
ใช่
ครับผมเพราะว่าแบตเบิดผมก็ต้องชาร์จ
เตี้ยเนาะ
ใช่
นะครับ
ถ้าโทรไม่ติดก็โทรใหม่เนาะเซียนเนาะ
ครับผมโทรใหม่
ก็เป็นแนวทางเนาะ FC เนาะเป็นแนวทางของเซียนเตี้ยนะครับผม
ครับผม
เอาคือทางแอดมินเนี่ยก็ได้มาศึกษาสูตรมากับเซียนเตี้ยเนี่ยครับมามาได้สูตรเนาะ
อืม ครับผมคุยกัน
โอปอมาเอา
ใช่
ตลอด
สูตรสูตรใดสูตรวิ่ง
มาเอาสูตรนะ
ครับผม
บ่
มาเอาสูตรอ่าสองปี
ครับผม
หลุดแค่สองงวด
อ๋อมันเป็นเลขวิ่งบ่โอปอ
นะครับ ก็ถือว่า ก็ถือว่าเป็นระดับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ผมผมได้มาเรียนรู้ก็ยกให้
ครับผมเอามา
โอ้
เป็นครูเลย
ก็
แต่กี้นั่น
นะครับ
ได้มอเตอร์ไซค์ซื้อเป็นคันเงินสดเลยเนาะ
บ่ซื้อรถ ผมซื้อรถ5-6คันสดเบิดนะครับ มอไซค์น่ะ
โอ้เงินถูกเลขบ่ค่ะ
อ๋อ
แต่มันถูกเลขแล้วขี่อยู่ซุมื้อนี้ก็ เงินถูกเลข
โอ
ทำงาน้บ่มีดอก
ถูกจนได้ซื้อมอไซค์เงินสดบ่ธรรมดาเดะ
ครับผม เอายังไงก็
แล้วก็
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเซียนเตี้ยเนาะก็เป็น
ช่วงระ ครับผม
ค่ะ
แนวทางนะครับผมเป็นแนวทางตัวเลข
ครับผม
เลขวิ่งแล้วก็เลขติด
นะครับผม
นะครับ เลขติดก็สามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังเนาะเซียนเตี้ยเนาะครับเอาขอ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 บคุณเซียนเตี้ยนะครับ
เลขประ ครับผม ครับผม ก็อยู่ เบิ่งนำช่องก็ก็ได้ตัวเดียวกันคือเก่านะครับ
ครับผม
อืม
ผมว่าเบิ่งนำช่องนี่ดีกว่า
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันสิได้
ลางเที่ยเพิ่นก็
เห็นออก